มาดูหัวข้อที่ 10 กันนะครับ คือการแปลความหมายข้อมูล การบันทึกข้อมูลลงในตารางหรือนำไปเขียนกราฟ จะช่วยให้สามารถวิเคราะห์และแปลความหมายได้ง่ายขึ้น หลักๆก็มีอยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 การบันทึกข้อมูลลงในตาราง ใช้สำหรับข้อมูลง่ายๆ ไม่ซับซ้อนไม่ต้องวิเคราะห์ ส่วนใหญ่ใช้กับการจดบันทึกทางสถิติ อันที่ 2 การนำเสนอข้อมูล ในกรณีที่มีข้อมูลซึ่งมาจากการสังเกตหรือการวัดหลายๆ ครั้ง ถ้านำมาเขียนแผนภูมิทางสถิติ เช่น แผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม แผนภูมิเส้นตรง จะช่วยให้อ่านค่าได้สะดวกและชัดเจนขึ้น จากนั้นมาดูอันที่ 3 นะครับ จะใช้เยอะในวิชาฟิสิกส์ก็คือการเขียนกราฟระบบพิกัดฉาก เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ 2 ปริมาณ หรือตัวแปร 2 ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกัน โดยนำค่าของตัวแปรทั้งสองมาเขียนลงในกราฟของแกน x ซึ่งเป็นแกนนอน และกราฟของแกน y ซึ่งเป็นแกนตั้ง โดยค่าบนแกน x เราจะเรียกว่า abscissa เป็นค่าของตัวแปรที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เรียกว่าตัวแปรอิสระ ส่วนค่าบนแกน y เรียกว่า ordinate เป็นค่าของตัวแปรที่คาดว่าจะแปรตามตัวแปรอิสระ เรียกว่าตัวแปรตาม ซึ่งจะหาได้จากการใช้เครื่องมือวัด โดยค่า x และ y ที่เหมาะสมกันเป็นคู่ และนำมาเขียนลงในกราฟ เรียกว่าคู่ลำดับ x y หรือ co ordinate อ่ะคราวนี้ก็มาดูตัวสำคัญกันก็คือหัวข้อที่ 11 นะครับ ก็คือกราฟในวิชาฟิสิกส์ กราฟแรกเลยก็คือ กราฟเส้นตรง เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ของ x และ y ซึ่งมีกำลังเป็น 1 ทั้งคู่ อันนี้สำคัญขีดเส้นใต้ไปด้วยนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ก็คือ y จะแปรผันตรงกับ x เครื่องหมายแปรผันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เราจะติดค่าคงที่ ดังนั้นตัวสมการมันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ kx แล้วก็สามารถจัดรูปเพิ่มเป็น y เท่ากับ mx บวก c ตามรูปสมการของเราก็จะเห็นเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ โดย c จะเป็นค่าคงตัว ซึ่งมีขนาดเท่ากับระยะที่เส้นกราฟตัดแกน y หรือเรียกง่ายๆว่าจุดตัดแกน y นั่นเอง จุดตัดแกน y หายังไงเราก็ดูตามกราฟเลย จะเห็นได้ว่าจุดที่กราฟตัดแกน y ก็คือจุดสีแดงตรงนี้ x มันจะมีค่าเป็น 0 ดังนั้นวิธีการหาค่าจุดตัดแกน y ก็คือหาได้โดยแทนค่า x เป็น 0 จากนั้นมาดู m m ตัวนี้เป็นค่าคงตัวที่ถูกกำหนดโดยมุมเซตาระหว่างเส้นกราฟแล้วก็แกนนอนก็คือเซตาตรงนี้เรียกว่าความชันกราฟ สูตรการหาความชันกราฟก็คือหาได้จากเดลต้า y หารเดลต้า x ซึ่งมันก็จะกลายเป็น y 2ลบ y 1หาร x 2ลบ x 1เพราะเดลต้าคือผลต่าง ดังนั้นเราก็ต้องมีการกำหนดคู่ลำดับเข้าไปในกราฟก็คือเป็น x 1 y 1กับเป็น x 2 y 2โดย y 1ก็จะอยู่ใกล้แกน y มากกว่า y 2ที่อยู่ห่างออกไป จากนั้นมาดูสามเหลี่ยม เมื่อเอาเดลต้า y ไปหารเดลต้า x จากสามเหลี่ยมจะเห็นได้ว่าด้านเดลต้า y มันก็คือข้ามนั่นเอง ส่วนด้านเดลต้า x มันก็คือชิดนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราเอาข้ามหารชิดจากความรู้ตรีโกณมันก็จะมีค่ากลายเป็นแทนเซตาสามารถเอาไปใช้หาความชันกราฟได้ด้วย จากนั้นมาดูความสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกก็คือถ้าเกิดเราเอา y กับ x จับมาคูณกัน มันจะได้ออกมาเป็นพื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นเวลาเราเห็นกราฟเส้นตรง x y ประโยชน์เราก็คือ ถ้าจับมาหารกันเราจะได้ความชันกราฟ ถ้าจับมาคูณกันเราจะได้พื้นที่ใต้กราฟ แล้วเอาไปใช้อะไรได้ เช่น ยกตัวอย่าง ถ้าเรามีกราฟระหว่างความเร็วกับเวลา จะมีสูตรการเคลื่อนที่แนวตรงเบสิกอยู่ก็คือ v เท่ากับ delta s ส่วน delta t พอเราตบย้ายข้าง delta t ขึ้นไป s ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ v คูณ t ดังนั้นจากความสัมพันธ์ที่เรียนไปคูณกันจะกลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นถ้าเรามีกราฟระหว่าง v กับ t เราก็จะสามารถหาค่า s ได้จากพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง ก็คืออันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม และจากสูตร a เท่ากับ delta v ส่วน delta t เมื่อเอา v ไปหาร t หารกันก็คือจะได้เป็นความชันกราฟ ดังนั้นถ้ามีกราฟ vt เราก็จะสามารถหาความเร่งได้จากความชันของกราฟ จากนั้นมาดูกราฟมันต่อมานะครับ ก็คือกราฟพาราโบลา เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ของปริมาณหนึ่งซึ่งเป็นสัดส่วนโดยตรงกับอีกปริมาณหนึ่งซึ่งยกกำลังสอง ความสัมพันธ์ของเราก็จะได้เป็น y แปรผันกับ x กำลังสอง แปรผันเป็นเท่ากับก็เหมือนเดิมติดค่าคงที่สมการก็เลยกลายเป็น y เท่ากับ kx กำลังสองเป็นกราฟเส้นโค้งแบบนี้ แต่เราก็สามารถประยุกต์ไปเขียนเป็นกราฟเส้นตรงได้ด้วย เพราะตอนนี้ y แปรผันกับ x กำลังสองอยู่ ดังนั้นเมื่อเราไปพลอตเป็น y กับ x กำลังสองเราก็ได้เป็นสมการเส้นตรง ทั้งสองตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ของพาราโบลาทั้งคู่ แต่เอาไปเขียนเป็นกราฟพาราโบลากับเอาไปเขียนเป็นกราฟเส้นตรง เพราะในทางปฏิบัติแล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นกราฟเส้นโค้งเนี่ยมันจะหาความชันกับพื้นที่ใต้กราฟยาก แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นกราฟเส้นตรง เราก็จะง่ายกว่าที่จะไปหาความชันและพื้นที่ใต้กราฟจากกราฟ แต่กราฟพาราโบลามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันจะมีทั้งหมด 4 ตัว คราวนี้เราก็พิจารณาเพิ่ม ตัวแรกที่เราได้มาแล้วก็คือ y แปรผันกับ x กำลังสอง ถ้าเราดูแบบง่ายๆเลย เป็นความเข้าใจขั้นพื้นฐานจะเห็นได้ว่าตามสมการนี้แปลว่า x จะมี 2 ค่าเพราะยกกำลังสองอยู่ เช่นจุดนี้ y 1 แต่มันจะมี x เป็น 2 ค่า ก็คือจะมีทั้งที่ x เป็นบวกแล้วก็ x เป็นลบ แต่พอมันทำการยกกำลังสองแล้ว มันก็เป็นบวกด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าลบคูณลบก็กลายเป็นบวก จากนั้นมาดูอันนี้บ้าง กราฟนี้จะเห็นได้ว่าถ้าดูตามกราฟ x มันจะมีค่าเดียว แต่ตัวที่มี 2 ค่าก็คือ y ปรากฏว่า y จะมีทั้งที่ y เป็นบวก และทั้งที่ y เป็นลบ ดังนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า x จะแปรผันกับ y กำลังสอง จากนั้นมาดูอันนี้ใช้ concept เดียวกัน อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวลบ y เนี่ยมี 1 แต่ x จะมี 2 ค่า ก็คือมีทั้ง x ที่เป็นลบแล้วก็ x ที่เป็นบวก ความสัมพันธ์เราจึงได้ว่าลบ y จะแปรผันกับ x กำลังสอง สุดท้ายตัวนี้ก็จะมีลบ x 1 ตัว แต่จะมี y 2 ค่า ดังนั้นเราก็จะได้ว่าลบ x จะแปรผันกับ y ยกกำลังสอง ส่วนที่ละเอียดกว่านี้ก็ไปเรียนในวิชาเลข โดยมีความเข้าใจพื้นฐานเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเวลาเราจะเขียนพาราโบลาเนี่ยมันจะมีเส้นที่เรียกว่าเส้น directrix ด้วย ก็คือเป็นเส้นสีชมพูนี้ เรียกว่าเส้น directrix เพื่อใช้เขียนกราฟว่าไอ้ตัวกราฟเนี่ยพาราโบลามันห่างจากเส้น directrix ขึ้นไปเท่าไหร่ จากนั้นมาดูกราฟตัวสุดท้ายก็คือกราฟไฮเปอร์โบลามุมฉาก เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ในลักษณะที่ค่าหนึ่งแปรผันอย่างผกผันกับอีกค่าหนึ่ง โดยค่าทั้งสองเป็นกำลังหนึ่งทั้งคู่ เราก็เขียนเป็นความสัมพันธ์ได้ว่า y จะแปรผันกับ 1 ส่วน x แปรผกผันก็คือ ตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งลด หรือตัวหนึ่งอยู่ด้านบนตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง จากนั้นเราก็ตบย้ายข้าง x ขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้คูณกันเป็น x คูณ y แปรผันเป็นเท่ากับเหมือนเดิมติดค่าคงที่ โดย k ก็เป็นค่าคงที่ ในทำนองเดียวกันกราฟไฮเปอร์โบลามุมฉากก็สามารถนำไปเขียนเป็นกราฟเส้นตรงได้ โดยเปลี่ยนแกน y เป็น y แทน ส่วนแกนนอนก็กลายเป็น 1 ส่วน x เพราะนี่คือ y แปรผันตรงกับ 1 ส่วน x อยู่ก็ได้เป็นกราฟเส้นตรงทำไมเราถึงต้องทำเป็นกราฟเส้นตรง เพราะว่าข้างล่างนะครับ ถ้าผลการทดลองสรุปเป็นกราฟเส้นตรง เราจะสรุปเป็นสูตรได้เลย แต่ถ้าผลการทดลองเนี่ยมันยังเป็นกราฟเส้นโค้ง มันจะยังสรุปไม่ได้ ต้องปรับเป็นกราฟเส้นตรงก่อน จึงจะสรุปเป็นสูตรได้ เพราะอย่างที่บอกกราฟเส้นตรงมันง่ายกว่าในการหาความชันและพื้นที่ใต้กราฟ เช่น ถ้าตัวนี้เราจะสรุปเป็นสูตร เราก็จะได้ว่า y จะแปรผันกับ1ส่วน x แปรผันเป็นเท่ากับก็ติดค่าคงที่ สมการก็จะกลายเป็น y เท่ากับ k 1ส่วน x แล้วก็หาความชันโดยจับมาหารกัน หาพื้นที่กราฟคือจับมาคูณกันก็ง่ายกว่าจากนั้นมาดูไฮเปอร์มุมฉากเพิ่มเติม ไฮเปอร์มุมฉากเหมือนเดิมมันจะมี4 quadrant โดยสมการนี้คือ x คูณ y เท่ากับ k ซึ่งมีค่าเป็นบวก มันจะมาคู่กันกับ quadrant ที่ 3 คือตัวนี้ อันนี้มันก็เหมือนเป็นลบ x ไปคูณกับลบ y แต่ลบลบคูณกันก็ได้เป็นบวก ดังนั้นไฮเปอร์โบลาเส้นสีฟ้าอันนี้ก็จะมาพร้อมกันสมการเหมือนกันก็คือ x คูณ y เท่ากับ k จากนั้นอีก2 quadrant ก็คือสีแดงตัวนี้ เราก็สังเกตได้ว่ามันเกิดจากการที่ x เป็นบวกตัวนี้ไปคูณกับ y ที่เป็นลบ ดังนั้นลบคูณบวก มันก็จะได้เป็นค่าติดลบนั่นคือสมการมันก็จะกลายเป็น x คูณ y เท่ากับลบ k ซึ่งก็จะมาคู่กับไฮเปอร์โบลามุมฉากที่อยู่ใน quadrant นี้ เพราะว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเป็น y ที่เป็นบวกไปคูณกับอันนี้ x ที่เป็นลบคูณกันมันก็เลยได้ค่าคงที่เป็นติดลบไฮเปอร์โบลามุมฉากก็จะมาคู่กันก็คือเป็นสีแดง 2 ตัวนี้ แล้วก็เป็นสีฟ้า 2 ตัวนี้ แต่มันจะมีไฮเปอร์โบลาธรรมดาด้วยไฮเปอร์โบลาธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกราฟแบบนี้ ซึ่งดูแล้วคล้ายกับพาราโบลามากมาดูข้อแตกต่างครับ อันนี้คือไฮเปอร์ธรรมดา นี่คือพาราโบลา มันไม่เหมือนกันตรงที่ไฮเปอร์โบลาธรรมดาเนี่ยมันต้องมาพร้อมกัน 2 อัน แต่พาราโบลาเนี่ยมาทีละตัว พร้อมกับมีการเขียนเส้น directrix เพื่อเขียนกราฟพาราโบลา แต่ถ้าเป็นกรณีไฮเปอร์โบลา มันจะมาพร้อมกับเส้นที่เรียกว่าเส้นอาชิมโทตซึ่งลากทะแยงแบบนี้ เพื่อเอาไว้เขียนกราฟ อันนี้ก็ไปเรียนเพิ่มเติมได้ในวิชาเลขนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ที่จะใช้กราฟกันในวิชาฟิสิกส์กันนะครับ มาดูกันที่ x 37อ่านโจทย์ดูเลย จากการศึกษาการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกา พบว่าคาบการแกว่งของลูกตุ้มตั้งเป็นตัวแปร t จะเปลี่ยนแปลงโดยมีความสัมพันธ์กับความยาวของลูกตุ้มตัวแปร L ตามสมการ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g โดย g จะมีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โจทย์สั่งว่าจงหากราฟความสัมพันธ์ระหว่าง t กับ L จะมีลักษณะเป็นดังข้อใด เวลาเราเห็นกราฟเราต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างแกน y ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแปร t กับแกน x ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแปร L ให้ได้ก่อน ตามสูตรเลยก็คือ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เราสามารถดึงสิ่งที่เป็นค่าคงที่ออกได้ ซึ่งตอนนี้ก็คือ2 pi แล้วก็ root g พอดึงค่าคงที่ออกปุ๊บ จากเครื่องหมายเท่ากับก็จะกลายเป็นเครื่องหมายแปรผัน สิ่งที่เราได้คือเราจะได้ความสัมพันธ์ว่าค่าแปรผันกับ square root L แต่กราฟตรงนี้มันจะมีแค่กราฟเส้นตรงก็คือ y แปรผันตรงกับ x กราฟพาราโบลาก็คือ y แปรผันตรงกับ x กำลังสองและกราฟไฮเปอร์โบลามุมฉากซึ่ง y จะแปรผันกับ 1 ส่วน x ดังนั้นจากตัวนี้เราก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง ความสัมพันธ์ของเราก็เลยได้มาเป็น t กำลังสองแปรผันตรงกับ L แบบนี้ก็คือจะกลายเป็นกราฟพาราโบลา ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวที่มี2ค่าคือ t เพราะยกกำลังสองอยู่ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะกลายเป็นข้อ 3 เพราะว่าข้อ 3 กราฟก็จะเป็น2ข้างแบบนี้ จะเห็นได้ว่า L มี 1 แต่ t จะมี2ค่าก็คือทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ แต่ถ้าเราไปตอบข้อ 1 มันจะผิดเพราะว่าตามกราฟนี้จะเห็นได้ว่า t มี 1 แต่พอพอตกราฟปุ๊บมันจะมี L 2 ค่าก็คือ L ทั้งที่เป็นบวกและ L ทั้งที่เป็นลบ สรุปข้อนี้ตอบข้อ 3 ครับ จากนั้นมาดูกันต่อที่ ex39 อ่านโจทย์ดูเลยครับ จากการทดลองเรื่องกระจกเว้า เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างระยะวัตถุตัวแปร s กับระยะภาพตัวแปร s dash และความยาวโฟกัสตัวแปร f จะได้ความสัมพันธ์ว่า 1 ส่วน f จะเท่ากับ 1 ส่วน s บวกด้วย 1 ส่วน s dash ประโยคคำถามจงหาว่ากราฟในข้อใดแสดงความสัมพันธ์ได้ถูกต้อง เหมือนเดิมถ้าเราจะดูลักษณะของกราฟ เราก็จะต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างค่าที่เป็นแกน y ซึ่งตอนนี้เป็นตัวแปร 1 ส่วน s กับค่าที่เป็นแกน x ซึ่งตอนนี้ตัวแปรเขาเป็น 1 ส่วน s dash ก็เอาสมการนี้ก็ให้มาดูความสัมพันธ์เลย 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash ก็จัดรูปซะให้ 1 ส่วน s อยู่ตัวเดียวจะได้กลายเป็น y ย้าย 1 ส่วน s dash อีกฝั่ง เราก็จะได้เป็น 1 ส่วน s มีค่าเท่ากับลบ 1 ส่วน s dash บวก 1 ส่วน f จากนั้นเราก็เทียบเป็นสมการเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ mx บวก c 1 ส่วน s คือ y 1 ส่วน s dash คือ x ดังนั้นสิ่งที่อยู่หน้า x มันก็คือความชันกราฟนั่นเอง เราจึงรู้ได้ว่าสมการนี้จะมีความชันกราฟเป็นลบ1จากนั้นเราก็ยกสูตรความชันกราฟก็คือ ความชันกราฟหรือตัวแปร m นี้ก็จะหาได้จาก y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1แต่ตอนนี้ความชันกราฟเป็นลบ ตามสมการก็แปลว่า ค่าของ y 2ตัวนี้จะต้องมีค่าน้อยกว่าค่าของ y 1เมื่อดูแล้วคำตอบของเราจะต้องเป็นข้อ 3 เป็นสมการเส้นตรง และเมื่อเราใส่คู่ลำดับเข้าไปพิจารณา จุด y 1จะอยู่ใกล้แกน y มากกว่าจุด y 2ซึ่งคู่ลำดับ x 1 y 1กับ x 2 y 2ตัวนี้เราก็จะเห็นได้ว่า y 2ตัวนี้มีค่าน้อยกว่า เช่น สมมุติเป็น 1 ส่วน y 2อาจจะสมมุติเป็น 4 เมื่อแทนเข้าไป1ลบ4มันก็ต้องติดลบ ก็คือได้ลบ3เราก็เลยตอบข้อ 3 ส่วนข้อ 1 มันจะเป็นความสัมพันธ์ของไฮเปอร์โบลามุมฉากคือ y แปรผันกับ1ส่วน x ส่วนข้อ 2 เป็นความสัมพันธ์ของพาราโบลา โดยกราฟนี้จะมี y 2 ค่า สมการเราก็จะกลายเป็น x แปรผันกับ y กำลังสอง ส่วนข้อ 4 เป็นเส้นตรงแต่ความชันกราฟเป็นบวกก็คือ y จะแปรผันตรงกับ x